สวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะ <coughs> ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการปลดแบนจาก Phantom Forces นะ หลายๆคนที่โดนแบนนะฮะ ก็อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยเนื่องจากติดธุระนะ ให้เรามาหน้านี้นะฮะ Roblox นะ แล้วก็มาหน้า Phantom Forces นะฮะ แล้วก็มาตรง about นะฮะ about ตัวนี่นะเห็นไหม Need support join here นะ กดไปนี่ แล้วกดเข้าร่วม support นะฮะ แล้วก็ส่งอีเมลยืนยันนะ พอส่งอีเมลยืนยันเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรามาคุยกับบอทตัวนี้นะฮะ นะ add บอทตัวนี้มาก่อนนะ แล้วใช้ command อะไรวะลืมแล้ว that help รู้สึกลืม command มา ตายตายตายนี่นะ ถ้าแบบเจอพวกโปรหรือว่า user ในเกมที่ใช้โปรสแปมแชทหรือว่าก่อกวนอะไรก็ว่าไปนะฮะ ให้รายงานที่นี่นะ นี่นะฮะ Report user lesson เหตุผลนะ ในแชทต่างๆนะ แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปลดแบนนะจ๊ะ เชี่ยลืม คือพี่ไปดูของฝรั่งมาฝรั่งเขาสอนพี่อะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะฮะ